วันนี้ผมก็จะไปลองเชิงกับนักแข่งนะครับเป็นการเล่น 2-4 นะครับผมจะไป 2-4 กับพี่บิ๊กกี้ X2 นะครับ
แต่ละคนกูดูเง่าหน้าแล้วไม่น่าจะรอดนะน้องตู่ไหนคนไหนบ้างเนี่ยมันพอจะดูมันจะ
เฮ้ย เฮ้ยเกินไปเปล่าตัวแตกตรงนี้ก็โดนอยู่น้องโตนี่พี่โค้ไว้อยู่นะเนี่ย8ตัวตรงเนี้ย
เดี๋ยวพี่ตู่เจอผม UMP
โอ้ยคมโพด
และปั่นอ่ะปืนเล่นอ่ะ
เออ
เฮ้ยปืนอะไรอ่ะ
โอ้น้องตู่แม่งโอ้โห โอ้โหหุ่นสี่
เฮ้ยเอาดิ
ติดปะ
เฮ้ย
เหลือ1 1 1เหลือ1 1เหลือ 1 1เพื่อ
ได้คิวอยู่
ไว้ทำอย่างเงี้ย
เสริมแบบพลังกล้ามเนื้อที่แขนและสะบัดขึ้นใช้พลัง42 32 65ที่ดัน
นี่ไง
อ้าวผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้เนี่ยเด้อยังบ่กดอีกไปกดทำไมสูโอ้ยอีตนสัตว์นะครับครับท่อมันท่อ
สวัสดีครับทุกคนเพราะผมช่องGUTU X2 นะครับก็วันนี้ผมก็จะไปลองเชิงกับนักแข่งนะครับเป็นการเล่น 2-4 นะครับซึ่งต้องบอกว่ากว่าเขาจะมาเป็นนักแข่งได้ต้องเล่นกันทั้งหมดหลายเกมมากๆนะครับคัดกันจนเหลือแค่4คนนะครับผมก็คือผมไม่ได้ไปคนเดียวนะก็คือผมจะไป 2-4 กับพี่บิ๊กกี้ X2 นะครับก็ไม่รู้ว่านักแข่งเราจะตึงจะก๊อตขนาดไหนก็ไปดูกันนะครับ
ไหนน้องตู่วันนี้น้องตู่มีอะไรยังไงนะอยากจะมาแบบลองเชิงตึงนักแข่ง X2 ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ไหนเล่ามาสิว่ามีแผนอะไรยังไงจะมาลองแบบไหนยังไงอธิบายหน่อย
ก็จะโดดปัดซ้ายยิงน็อก2ปัดขวาน็อกอีก2เลยครับหมดตี้เลย
แล้วไอ้พวกที่มันคัดมาได้เนี่ยพันกว่าคนนี้มันมาเป็นนักแข่ง X2 เนี่ยมันก็ต้องตึงมากตึงจัดก็ต้องสามารถที่จะโค่นล้มหัวหน้าแก๊ง X2 อย่างบิ๊กกี้
ไม่มีทางพี่ฝันเอาเลยน้องผมว่ามันตั้งแต่ยุคแรกตั้งแต่ไหนแล้วผมเล่นตั้งแต่ปืนยังไม่มีใน FreeFire เลยพวกนี้เพิ่งมาจับปืนโอ้โห แต่ก่อนน้องๆอาจจะไม่รู้นะมันไม่มีปืนนะ
เอาไหน
FreeFire แต่ก่อนเขาใช้หมัดต่อยพี่ก็เนี่ยอยู่ในยุคหมัดต่อยมาก่อนพวกเองเพิ่งถือปืนโอ้โห
แล้วค่อยพัฒนามาเป็นกระบองเป็นกระทะทีหลังแล้วไอ้พวกนักแข่งนี่ไหนสี่ตัวมันคนไหนสี่ตัวมันคนไหนเอาไหนแล้วมึงเปิดกล้องนี้ไหนขอดูหน้าหน่อยดินักแข่ง
สมเพช
X2 หน้าตาเป็นยังไงวะไหนไอ้คนอื่นน่ะคนอื่นน่ะไอ้ซีอุดไอ้ออมแต่ละคนกูดูเง่าหน้าแล้วไม่น่าจะรอดนะน้องตู่บอกมันกลับไปซ้อมมาก่อนดีกว่าไหมแล้วให้มาเล่นกับเรา
ดูง่วงๆไงไม่รู้อ่ะ
แต่ละคนเนี่ยก้ลับไปดูดนมแม่ก่อนไหมพวกเองทำการบ้านยังวะ
โอ โอ้ ย
มาเลยดีกว่ามาลองเชิงเลยดีกว่า
เดี๋ยวผมจะอยู่กับพี่บิ๊กนะครับแล้วพวกเอง4คนน่ะมาลุมเลยอ่ะ
เอ้า ใช่เหรอถ้าตูอยู่กับพี่มันจะไม่โกงไปเหรอวะ
อยากโดนลุมอ่ะ ใช่ลืมเลยเนาะ
แต่พูดถึงว่ายังไม่มีใครโค่นล้มได้เลยนะเว้ยพร้อมหรือยัง
เอาละครับ
มาเลยจัดกันหน่อยครับผมสำหรับเกมนี้นะครับผมในศึก 4v2 ระหว่างนักแข่ง X2 นะครับกับผู้นำนะครับผมบิ๊กกี้ X2 นะฮะแล้วก็หัวหน้าแข่ง X2 อย่างน้องตู่ X2 ครับทุกคนมันจะเป็นยังไงมันจะตึงขนาดไหนขอดูประจักษ์กับสายตาแบบชัดๆแบบเต็มเบ้าตาก่อนบอกไว้ก่อนว่าแมตช์นี้ไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อนนะครับทุกคนครั้งแรกเลย
ให้เล่นแค่นี้เหรอพี่ให้เล่นแค่แบบปืนเม็ดเดียวเหรอเดี๋ยวนี้เขากำลังฮิตสไตล์ไว้444นะ
เอาแบบไหนแบบยิงหัวแบบว่ากดยังไงก็โดนหัวเงี้ยเหรอ
ยิงหัวปืนลูดอ่ะกำลังฮิตเลย
แล้วเปิดเรื่องอะสคริปต์อะเปิดหรือยัง
เปิดแล้วดิรออะไรล่ะครับ
ไหนคนไหนเนี่ยมันพอจะดู
เฮ้ยเกินไปเปล่าตัวแตกยิงตัวเฉยงงนะ ให้ตู่ได้โชว์ฟอร์มไป
ให้ตู่มันได้ลองหน่อย ไหน 1-4 มันไหวหรือเปล่า
อันนี้คือนักแข่งของ X2 เลยเหรอพี่
นักแข่ง X2 เลยมันคัดกันมาเป็นพันคนบิ๊กเว้ยหลาย 30-40 รอบมากกว่าจะคัดมาถึงไอ้พวก4คนนี้ได้อะนี่คือตึงมากเลยนะ
โอ้ได้เลยงั้นต้องลองเจอจริงๆซะหน่อยละมาน้องตู่
เฮ้ยพี่เอาจริงเลยไหมอ่ะเมื่อกี้
เอาจริงเลยไหม
อยู่เมื่อกี้
ได้มาเลยเมื่อกี้พี่โดดชิวๆแบบ motherfucker ให้ลุม 3-1 เลยพอดีที่ชอบโดนลุมอ่ะ
7-0แน่เลย
เฮ้ย 7-1ดิ 7-1 7-1
เรามันคืออยู่ในจุดสูงสุดแห่งวงการ Free Fire แล้วนะเว้ยอูจุนเรามันคือราชาที่แท้จริงนะ เอามา
โอ้เกินไปป้าน้อง
เฮ้ย
ตัวเกือบแตกอ่ะ
เฮ้ย
พวกเองมันเกินไปนะพวกเองมันเกินไปนะพวกเองมาเหลี่ยมซ้ายเหลี่ยมขวาเหลี่ยมหน้าเหลี่ยมหลังอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย ไหนมันมีใครบ้างเนี่ยมันมี The Arm X2 I am Love X2 Zero X2 No R X2 ไหนขอดูโฉมหน้าหน่อยดิมันจะไปถึงโปรลีกได้หรือเปล่าไอ้4ตัวเนี้ยเนี่ย
โอ้พี่บีเจน
มีเจนลูกช้างด้วย
เฮ้ยทุกคนพี่แก๊สมีข่าวดีมาแจ้งตอนนี้ที่เพจแก๊ส X2 และแก๊ง X2 ของเราเราเปิดจองออเดอร์เสื้อแก๊ง X2 นำโดยพี่บิ๊กกิ X2 OaujunHiNED X2 GUTU X2 และพี่แก๊ส X2 2 2 2 รีบจองก่อนหมดสิทธิ์นะจ๊ะตอนนี้จำนวนจำกัดเรามีจำนวนไม่มากใครมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนอย่าพลาดนะครับมาเป็นแก๊งมาเป็นก๊วนมาเป็นทีม X2 กับเราแล้วเจอกันนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลได้ทั้งหมดช่องทางเดียวที่เพจแก๊ส X2
ตรงนี้ก็โดนอยู่น้องตู นี่พี่โค้ไว้อยู่นะเนี่ย8ตัวตรงเนี้ย
เฮ้ยเก็บไปหนึ่งแล้วน้องตูเก็บไปหนึ่งแล้วพี่
มันลุกพี่ น้องตู มันจ่อไอ้วอด้วยมันจ่อไอ้วอมันจ่อไอ้วอพี่เกินไปหรือเปล่า มันจะต่อย เออตัวแตกครับสมเพศนี่นักแข่งเหรอโอ้โห
เฮ้ยพวกเองอัดตัวได้ไงวะ เฮ้ยสอง
โอ้โหสังหาร
โอ้โหสังหารรัวๆเลยไม่ผ่านแล้วนะไม่ผ่านแล้วนะเดี๋ยวไล่ออกไปหมดเลยหาใหม่
เฮ้ยนักแข่งเขาต้องเปิดหัวนะเดี๋ยวนี้
เออเองสั่งสอนหน่อยดิน้อยๆพวกนี้เนี่ยเด็กพวกนี้
เฮ้ยโอ้โหถ้าน้องตู่เล่นปืนนั้นพี่เล่นด้วยนี่รู้เรื่อง
ไม่มีพี่ไม่มีแดงเลย
เดี๋ยวพี่ตู่เจอผม
เฮ้ยคมโพด
แล็บปั่นอ่ะปืนเล่นอ่ะเฮ้ยปืนอะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่ตู่โคตรคมเฮ้ยเกิน
มีนะ
เฮ้ยสอง
เฮ้ยเขาบอกทุกเม็ดทุกเม็ดนะทุกเม็ดนะ
เกิน
นี่ไงแดงฉาน
ผมเหลือหนึ่งแล้วเหลือหนึ่ง
เฮ้ยแดงอีกแดงอีกไม่ตายเฉยน้องตู่มันเจ็บหนัก
จะได้หรือเปล่าเฮ้ย
เฮ้ยขาวตัวไง
แดงครับ
โอ้โห
ขึ้นแดงครับเมื่อกี้สาบานครับ
เริ่มโชว์ดีที่พี่สอน
ได้ สอนตายนะ
สอนยิงครับน้อง
น้องตู่จะวัดฟิล์มเฮ้ย
อ้าวหัวแตกแล้วเหรอ
เฮ้ยมาไวบ้างไอพี่
เฮ้ยมัน3-1
ว่าเราวางแผนใหม่
สบายยังไม่ทันได้แบบทันเลยพี่
เดี๋ยวเจ็บดึงเลย
ต้องสั่งสอนพวกมันหน่อยละอย่าให้มันมาเหิมเกินของเราได้เราเป็นผู้นำเฮกทัว สั่งสอน
มันลุม
เลย โอ้โหแต่มันตึงมันตึงจริงมันตึงจริงมันตึงจริงโอ้ยากยากยากงานนี้
ไม่อยู่แล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้า
ผมว่างานนี้เนี่ย ไม่หมูแล้วนะ
ไม่หมูดีพี่ปาปิรันย่า
มันเป็นปาปิรันย่านะทุกคน
โดนลุมกูโดนลุมสองฮัลโหล
คือไอ้พวกเนี้ยคือมันถูกคัดมาจากพันกว่าคนเลยนะเว้ย30-40 รอบกว่าจะคัดมาเป็นพวก4คนนี้ได้ไม่ธรรมดานะเว้ย
ไม่ธรรมดา
เอ้ย โหน้องตู่แม่งโอ้โห โอ้โหหุ่นสี่
เฮ้ยเอาดิ
เฮ้ย
เหลือ1-1-1เหลือ1-1
ได้คิวอยู่
1-1 1-1
เริ่มน้องที่พี่สอน
โอ้โห
ตายกูว่าตายตัวแตกตาย
เชี่ยตัวแตกตาย
ใช้วิชาที่พี่แก๊สสอนไว้
โอ้เอาจริงเลยเอาวิชาที่พี่สอนเอาไปใช้
เฮ้ย
พี่บอกว่ายังไงน้อง
พี่บอกว่าให้ทำอย่างเงี้ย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 
เพื่อเสริมแบบพลังกล้ามเนื้อที่แขนและสะบัดขึ้นใช้พลัง 42 32 65ที่ได้
นี่ไง
มันอย่างนี้แหละน้องชาย
สอนไว้
อย่างนี้มันได้จริงเลย
เกินจริงเกินจริงกูตู่ที่ไม่ใช่มนุษย์แล้วนี่
ตู่เป็นคนแคะ
พี่บิ๊กกูเนี่ยโคตรตั้งใจเลย
กูเล่น2เกมเลยตอนเนี้ยแล็กนาล็อกด้วย
พี่บิ๊กแม่ง
กูลงดันด้วยตอนเนี้ย
มึงดูถูกนักแข่งเกินพี่บิ๊กหรอพี่บิ๊กแม่งแบบเล่น2เกม3เกมในเครื่องเดียวกันครับทุกคนนะชิวเกิน
ผมผ่านจุดนี้มาแล้วจุดน่าตื่นเต้น
นี่พี่บิ๊กร่มแล้วครับ
ทับจออยู่
ไอ้พวกนี้มันเหลี่ยมใช้วิชาที่พี่อู๋สอนไปอู๋มึงบอกน้องนี่เทคนิคอะ
เหลี่ยมบ้าน หลัง
จะตายแล้ว
เฮ้ย
ไปด้วยร้องเพลงไปด้วย
น้องโตเล่นร้องเพลงไปด้วย เร็ว
ไม่ตาย
กระโดดยิงเป็นไว้เลย
ช้างช้างช้าง
ดีมาก
ช้าง
เฮ้ยมันใช้ได้ว่ะโอ้โหมันใช้ได้
โตไปบ้าจมูกยาว
เลยพี่รอดูดิพี่ไม่ต้องลุ้นแล้วถ้าเกิดมาลองเงี้ยลองไปด้วยเล่นไปด้วยพี่ไม่ต้องลุ้นแล้ว
มันจะเก่งมากเลยใช่ไหม
ตายแน่นอน
ตื่นเต้นแล้วใจมันยังตื่นเต้นเหลือเกิน
เฮ้ยเฮ้ยโหดเกิน
เกิน
อย่าแพ้
ไปเร็วเกิน
นะอย่าแพ้นะ
ไปเรียนวิชานี้มาจากที่ไหนวะโอ้โหมาถ่ายทอดวิชายุทธให้กับตู
ไว้สี
ห้ามแพ้นะห้ามแพ้นะ
สำนักเบกาสำนักเบการู้จักไหม
สำนักเบกาเหรอ
เบกาเบกา
เฮ้ย
ว่า
โอ้ยังไม่ได้ออกโรงเลยเนี่ยเพราะอยู่ในโรงตลอดเลยกูอ่ะ
บ้างเลย
กูตู่มันให้อูเล่นให้พี่แกกูตู่มันให้อูเล่นให้อยู่
พี่อูเล่นเนียนหน่อยสิ
กูตู่มันให้อูเล่นให้อยู่กูตู่มัน acting
ขอดูมือ
อะไรนะตั้งแบบม่านรูดเหรอ
มึงแอปให้อูเล่นให้เหรอแสดงว่าที่มันผ่านมาที่ตู่มันตึงๆเนี่ยจริงๆคือฝีมืออูใช่ไหมความลับได้ถูกเปิดเผยละวากิว
ที่เราไปชนะต่างชาติได้เพราะพี่อูนะ
มันโดนหลอย
ไปแล้ว
มันโดนหลอยครับ
ไปแล้ว
เหลือ
เหลือพี่คนเดียวแล้ว
มัน
เก้า
ไอ้เหี้ยเรา1-4ด้วย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
จริงเหลี่ยมจริงเหลี่ยมนี่วะนั่นจริงเหลี่ยมเนี่ยโอ้ยมันมีศักดิ์ศรีหน่อยมีศักดิ์ศรีหน่อยนักแข่ง
ไปแล้ว
นักแข่งก็มีศักดิ์ศรีนิดนึงไปได้เลยเอ้ย
มึงตกใจหมดเลย
เอาเหรอเอาเหรอเอาพี่บิ๊กกี้ X2 เหรอ
ไม่นี่
ความสามารถบิ๊กกี้นี่เขาไม่ได้มาเพราะจับฉลากนะเว้ยเฮียฮัลโหลเอาร่างกายแลก
เอาตัวเข้าแรกเพื่อความสามารถที่ล้นหลาม
คนเรามันทำอะไรมันต้องลงทุนหน่อยมันต้องลงทุนหน่อยมันต้องเสียเนื้อเสียตัวกันนิดนึง
เนี่ย
เฮ้ยแตกแตกเฮ้ยไอพวกนี้มันชักจะเหิมเกินมากเลยไปละจัดการกันยังไงดีบิ๊กเตะออกจากแคนเลยดีไหมโมโห
เตะแม่งออกเลยพี่ยุบแคนปิดช่องแก๊ส X2 ไปซะ
เฮ้ยไม่ใช่ฮัลโหลไม่เกี่ยว
โอ้โหเยอะ
หนาพี่ตูหลังเข้าพี่ตูหลังเข้า
หลังเข้าหลังเข้า
เฮ้ยเยอะไปแป๊บนึงโอ้โหเฮ้ยอยู่ในนี้เขาไม่ยิงกันหรอกลูกผู้ชายอ่ะน้องออกไป
ออกไปเลย
แต่กูออกดีกว่า
ผู้ชายเปล่า
โหไปแล้วหนึ่ง
โอ้พี่บิ๊กเอาแล้ว
ไปแล้วสองไปแล้วสอง
ไอ้หำ
ไปแล้วสองไปแล้วสอง
แล้วว่ะพี่บิ๊กเอาแล้วว่ะ
เหลือสองเกมนี้ต้องได้เกมนี้ต้องได้
โอ้ย
ตัวแล้ว
บิ๊กตู่ไปแล้วเหลือพี่คนเดียว1-2
โอ้ถึงกับต้องพันยาพันเลือดกันเลยเฮ้ยอย่ามาขัดขาโอ้โหมันเอาตัวล้มขัดขาผมแม่งโคตรเหลี่ยมโอ้โหนักแข่งเขาเล่นกันแบบนี้
ผมจะฉลาดผมฉลาดจัดตอนเนี้ยพี่ซุดผมเชื่อว่าพี่ทำได้นี่ไงยัง
โดดยัดไปดิ
ยังไง
บอกว่ามาชี้
แล้ว
โอ้
ไปหนึ่งแล้ว
กระบาลแยกกระบาลแยกเลย
แดงหนึ่งมาแดงสอง
กระบาลแยก เป็นยังไง
หัวแตกนะน้อง
เฮ้ย
หัวแตก
ของผมแตกแล้วพี่
พี่บิ๊กมาแล้วว่ะพี่บิ๊กมาแล้วว่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้ตัวสุดท้ายหัวครับตัวก่อนหน้านั้นสะเก็ดโดนหัวแต่เองล้มเองเลือดไม่เต็มไง
ตัวสุดท้ายเด้งเรื่อง
นับหนึ่ง
โอ้โหเกินไป ดูดิโหนักแข่งปืนลูดโหสมเพช
เฮ้ย
เอ้าตู
เฮ้ยยังไม่ได้หายใจเลยพี่
ตัวสองเลยนะ
ไอ้พวกนี้มัน
ยังไม่ได้หายใจเลยเมื่อกี้
รวดเร็วแล้วเกินเกมนี้
เกิดอะไรขึ้นแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อนร้อยก่อนร้อยก่อน
เอ๊ะแล้วนักแข่งพวกนี้4คนเนี่ยน้องตู่ตอนคัดนี่คือมันเอาร่างกายแลกไหมอะ
ระวัง ระวัง
ไปแล้วสองไปแล้วสองเหลือสองเหลือสองเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง เหลือหนึ่งหมด
โทษทีไอ้น้องนึกว่าจะเก่งกว่านี้
พี่บิ๊กเลยหลังอ่ะพี่บิ๊กเลยหลัง
กูยืนยิงอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วมึงหันหลังให้กูเอง
มันเป็นเทคนิคไม่ยอมดูซ้ายดูขวาเองนักแข่งมันต้องรู้ทุกทางทุกมุมน้องไอ้ชาย
กูยืนอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เกมเริ่มบอกกูหลอยหลัง หันหลังให้กูหลอย
จริงจังวะ5 เท่าเลยเหรอผมแบบนี้นี่หาดูยากมากเลยนะทุกคนพี่เอ็นบอกเลยว่าปกติแล้วเนี่ยไอ้พวกนี้แม่งไม่ได้มีโอกาสได้มาเล่นแบบ
เฮ้ย
อะไรอย่างนี้บ่อยๆ
ฝั่งนี้2ตัวฝั่งนี้2ตัวรู้
สองตัวเลยเหรอเขาเดิน
ตัวเดียวตัวเดียว
ตัวเดียวอะไรโอ้
ดูยากมากนะครับทุกคนมันเริ่มเถียงกันแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
กฎของนักแข่งมันต้องมีความสามัคคีวากิวไม่เทรนน้องหน่อยวะมีคนดูแลนักแข่งไม่ใช่เหรอ
อันนี้น่าจะอารมณ์ส่วนตัวพี่
อ๋อลองตัวใช่ไหม
มันน่าจะขิวกันมา
แล้วมึงมีโทษบ้างมีโทษบ้างจะลงโทษอะไรยังไงบทลงโทษยังไง
แล้ว
สวย
โดนตูดไงพี่
งั้นดีเลย
สวยสวยสวยแป๊บนึงสองตัวเลย
ได้ดีเลยช่วงนี้ผมก็ไม่มีแรง
ลงโทษแล้วเดี๋ยวกูจะปัดลงทันมึงเองน้องเดี๋ยวจบเกมนี้เอง
อ้าวเรียบร้อย
กำลังไล่บักนี่อยู่บักนี่โอ้โหหลอยด่า
ด่านเดิมเลยด่านเนี้ยด่านนี้ยังไงเราก็ชนะ
ตามสูตรเดี๋ยวก็วิ่งมาให้กูหลอยด่า
ระวัง
เฮ้ยไปแล้วหนึ่ง
ไอ้ตึงเกิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินไปปะวะ
บิ๊กกี้และกูตูจะไหวหรือไม่ในเกมนี้เกมนี้จบคือแพ้เลยนะครับ โอกาสสุดท้ายแล้วของทั้งสองคน เฮ้ยตึงเกิน
เฮ้ย
ตึงเกินระหว่างนักแข่ง X2 และผู้นำ X2
มา
เฮ้ยโอ้โห
เอ้าชนะแล้วเหรอ
โดนหัวด้วย
ได้ครับทุกคนนะครับผมโอ้โหตึงจัดเกมตัดสิน
ชนะอยู่แล้วเกมเนี้ย
เฮ้ยระเบิดอะไรนี่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ระวังรถหนึ่งรถหนึ่ง
นี่ผ่านด่านทดสอบนี่คือด่านทดสอบ
ทดสอบฝีมือการลบหลบระเบิด
อะไรวะมันต้องมีทักษะในการแบบช่วงชิงแบบ
ผมก็หลับผมก็หลบ
แล้วมันยิงตัวผมอ่ะพี่มันยิงตัวผมแตกเลยมันเห็นผมแบบทดสอบฝีมือระเบิด
ไปแล้วจ้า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 
ตูมันบอกให้มาชุบเนี่ยมันต่อยให้ชุบยิงตัวพี่ตู
ชุบก่อนชุบก่อนน้องตูมาชุบก่อน
เลยโอ้โห
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
กูจะตายแล้วตูกูจะตายแล้วมึงอย่าเพิ่ง
มาชุบก่อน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 เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาชุบก่อนมาชุบก่อนอย่าเพิ่ง
มึงจะหมุนตัวให้หล่อเท่ทำไมฮะมึงเป็นราชาหล่อเท่เหรอ
ใครต่อใครใคร
ต้องมาแล้ว
ต้องมาเจอพี่เหรอไม่ได้หรอกถ้ามีพี่ด้วยไม่ไหวถ้ามีพี่ด้วยไม่ไหวหรอกเองต้องมาเจอท่านผู้นำเลยท่านผู้นำบิ๊กกี้เลย เฮ้ยมันต่อย
ไม่เห็นใครเลยตายแล้ว
อะไรเนี่ยอะไรเกิดอะไรขึ้น
เด็กมึงเป็นงาน
เลยเมื่อกี้
ยังไงเนี่ยเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นมาน้องตู่อ่ะเป็นไงท่านบิ๊กพอได้ปะไอ้พวกเนี้ยไอ้สี่คนเนี้ยมันพอจะแบบมาเป็นนักแข่งได้ปะผ่านด่านทดสอบพี่บิ๊กปะ
ยังต้องซ้อมอีกเยอะเพราะว่า2-4ไงพี่ถ้า4-4นี่มันน่าจะโดน 7-0 นะ
ก็ให้มันไปซ้อมมาเพิ่มอีกหน่อยแล้วกันแล้วค่อยมากลับมาเจอกันใหม่นะพี่ตู่เป็นไงบ้างหัวหน้าแคนให้น้องกี่คะแนนว่าเต็ม10ให้น้องกี่คะแนนเต็ม10
เต็ม10ให้ผมให้ 0.5 พี่ เพราะว่าผมแพ้ผมชนะผมถึงให้9
มึงก็ให้นักแข่งแคนเจ้าของหน่อยโหด โอ้ยเจ้าสูไปหัดมาใหม่เด้อสูให้มาเล่ากันใหม่เด้อ
โอเคครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับนักแข่งแคน X2 นะครับก็นี่เป็นบททดสอบนะครับก่อนที่จะไปแข่งโปรลีกนะครับผมคนดูก็ดูเอานะครับว่าตึงไหมอย่างว่าครับต้องเจอกับGUTU X2 กับพี่บิ๊กกี้ X2 ก่อนนะครับผมให้แบบลองชั้นลองเชิงกันก่อนนะครับก่อนที่จะไปลงโปรลีกสนามจริงนะครับผมแล้วก็เอาไว้แบบเกมหน้าเจอกันใหม่นะครับผมไปฝึกมาใหม่เนาะก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับอย่าลืมติดตามพวกผมด้วยนะครับแก๊ง X2 ไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย